กึม
แล้วก็ถามว่าแปลอะไรไม่รู้ไอ้กูเห็นเพื่อนกูบอกว่ากูเลยตั้งมาอ้าวไอ้เคเป็นหน้างี้วะไอ้โคตรเท่
ใช่
เฮ้ยอ๋อเออมัน
แบนแมปใช่ไหม
ใช่
อันนี้แบนแมป แบนแมป นี่มี
บุกอมแบนเซตแล้วมันจะเป็นขึ้นเหลียกก็ว่ามันจะซุ่มบะ
เฮ้ยหาแบนแบน
คาเฟ่
คาเฟ่อะเออ
เพราะกูเล่นไม่เป็น
อืมคาเฟ่
ระวังปะแมปใหม่นะบะ
โดนพี่ไงแม่เพียเนี่ยห้ามชอบไหม
ฟืบฟืบ
เออเว็บ
โอ
ไม่เบสไงละก้อนไอ้เหี้ย
้
ดีนะเออแม่นี่ยังดีอยู่ยังพอเป็นอยู่
ได้อยู่ได้อยู่ได้
ให้โบแม่ไม่เหี้ย กูไปดูทิกมาไอ้เหี้ยสปอนผีโคตรเยอะเลย
แมปใหม่นะ
แมปใหม่สปอนพิกนัก
ใช่
เออ กูดูน้ำร้อนกูเด้งอย่างวะเดี๋ยวรอสักแป๊บกูไปกดใหม่แล้วกันกูต้มไข่ไว้อยู่
ต้มไข่
ต้มทั้งไข่ต้มทั้ง
ไอ้เหี้ย
แบนมันเทรดโหลด
มันแต่
อ่า
เอาอันนี้
ของเราแอคแท็กก่อนแบนไอ้นี่ไหมแจ็คเคิล
แจ็คแคลไหมเออแจ็คแคล
เออแจ็คเคิล
แจ็คแคล
เขา
แบนเฮียทำไมเบียดไอสัตว์
เฮ้ยเบกเบสเบกเบสก็น่ากลัวอยู่นะแม่เนี่ย
เฮีย
ไม่นะ
มันกับปอตะไดเพื่อนเมโลซี่
ไม่เออไม่รู้สิ
เมลูซี่หรือแคทอะเอาแคทแคทก่อนไหมแคทก่อน
เมโลซี่เมโลซี่ดีกว่า เออ
แค่บ่
แคทก่อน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 
แคทก่อนแคทก่อน
เมลูซี่นี่เราได้อยู่อันนี้แม่งมันเดินได้
ไม่รู้สิ
เอ้ยอันนี้มันเข้าเตอร์ยากอะแต่มันก็มีตัวเข้าเตอร์อยู่
เนี่ย ตัวสุดท้ายเฮ้ย เชี่ยน่าจะแบน
น่าจะวอล
เออวอลวอลวอลหรือคิว
เออเออเออยี่แม่เพี้ยนี่วอลแม่งโกงไอ้สัตว์
เออ
เอาไอคิวแก้เอาไอคิวแก้
เออฮิวแก
ได้อยู่ได้อยู่
แบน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 
ดูดิมันจะเป็นตัวอะไร เอโก้ โดนเอโอ้โดนไอคิวตัดหมดอะไอ้เหี้ยตัวเหี้ยวะเนี่ย
เอาละไปเลย one and only
18 ว่ะ
หนึ่ง เฮ้ย
สเมิร์ฟไอสัตว์ <laughs> สเมิร์ฟไอสัตว์
ทีมอะไรทีมเราทีมมัน
ทีมมันอะ
กูลงรางขยะไอ้เหี้ย
เอาไง
ทีมมันเลย
ไอ้เคตัวกูน้อยด้วยนะไอสัตว์
เวล66
ต้องตั้งใจใช่ไหมโอเค
เวล 115เวล94ว่าคนสุดท้ายเวล18ไอเนี้ยไม่แน่ใจว่าเสมอเปล่า
กูใส่คอมเพลนดีกว่าปะ
ปืนลั่นเท่ากันแต่ damage ไม่เท่ากันใช่ไหม
โอเคเอ้าไอ้เหี้ยมึงจะเล่นไอคิวมึงก็ดีอยู่แล้วมึงเปลี่ยนมาเป็นบั๊กทำไมวะ
ตึนตึนตึน ได้เพื่อน <laughs> เฮ้อโอ้โห
We need to locate a bomb.
ดูดิ เรามาดูคลิปเขากันว่าเขาจะเล่นกันยังไง
ถ้าไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นจันบนเพราะว่าลงหลุม
กันลุมแบบกันลุมนี่เอาเรื่องเลยเนาะ
ดีดีเกินขาดมันลงเบสเมนต์
ไปพอห้ องละอ่อนเนาะ
ห้องละออน
ลงล่าง
ห้องเด็ก ห้องเด็ก
Your drone has found a bomb.
ห้องละ
มีออลิก
รู้ เอาตัวตรงนี้แล้วกัน
อืม
ตัวอะไรอ่ะ มีบัณฑิต
เบดิตเบดิต
10 seconds to insertion.
ไอ้เหี้ยใครมาร์กวะ ใจเย็นดิ
ใครสแกนไว้เหี้ย
อะไรใบ
5 seconds to insertion.
ตัวสุดท้ายบ่ฮู้ตัวนี้
วางโลได้ เตยมีโลปะ
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
ระบายเนาะ
อะไรไป
เอออะไรไปก็มี
เหี้ยแม่งไม่ทันอะไรแม่งยิงหัวกันตายอะไรสัตว์
เอ้า
เอ้า หาว่าแล้วพี่
โดนสปาวพี่ไอ้เหี้ย
เจาะไหมเจาะไหมกูได้เจาะเอาไหม หรืออะไร
เดี๋ยว
รอก่อน
มีเคมอ
มี
แปะเลย
ไอ้เหี้ย กูว่าละไอ้สัตว์
อืม เฮ้ยตัวกูตัวกู
ว่า ตาย อันนี้ลูกตายนะ
สโมกว่ะ
กูกลัวออลิกเนี่ยเด่น
ตรงนี้มี ตัวปลอมอะไร
โลพัง
ตัวปลอมอะไร ระวังระวัง
ยิงกดไปก่อนนะกูอะ
กลัวออลิกตัวกูนะ
เข้าหลังเข้าหลัง
นี่ไง ออลิกโลมเหรอ
เข้ามาในไซต์ได้ละ
ไอ้เหี้ยหน้ากูเต็มเลยเตอร์
ถ้าเข้ามาได้ บัสสุ
OpFor last operator standing.
มาดิ
กู มันอยู่แถวนี้ ไปเลยไปเลยไปเลย
เออมันมา ไปดิด
อุ้ยทำมิ่งไอ้
เออสิ
เหี้ยทำมิ่งไอ้ซัด
OpFor eliminated.
เหี้ยมันสิ ทำไรอะเพื่อนเห็นนะ
โอ้ยยอด กูลากตามเลยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์โอ้ยกูตกใจหมดเลย หยุด
ก็ดีอยู่จะได้จงไปเมื่อกี้จะได้มันต้องให้มันวิ่งปิกเป็นตั้งไอ้เหี้ย
จัด
เอาไง
ไอ้เหี้ย ไม่รู้มันจะทายฮาร์ดหรือเปล่าแต่กูจะเล่นตัวเดิม
มันจะเล่นวิจิวปะวะ
มึงจะเล่นอะไร
กูจะกัดจะเล่นนะนี่อยู่เล่นอะไรวะไม่เอาดีกว่าเอาตัวที่มีเคโมดีกว่ากันมันนี่
เออกูคิดเหมือนมึงอะ
เนี่ยส้นตีนไอ้สัตว์ไอ้ timing ไอ้ดีนะมันไม่หันมายิงกูเลย
กูไอคิวนะไม่มีเจาะ
เออ
ไม่เป็นไรเนาะ เรารัชเนาะ
ไม่เป็นไร
เรารัช
ไอ้เหี้ย
พลังรัช
โซเฟียโซเฟียปืนกล
Use your drone to locate the bomb.
มีไซส์ อยู่ 6 อันเลยยัดแหม
ปืน 150นัด
ปืนกลอีกกระบอกกระสุนเยอะๆอ่ะเออ150 นัดอ่ะ
คนเบา
เออ และไม่ชีนอ่ะไอ้สัตว์
เซม
เซมา
เซมใส่ปะเออบัดเซมบัดเซมมันย่ายตรงกูแน่น
ไปดิเสียงไกลๆ ในห้องประชุม
ลงแรงถึงไหนกันแล้วบะ
ห้องประชุมมา
เออไอ้อันนี้อะ
ฮะ เบดอะ
ชนะตาแรก
เบ็ดเบ็ดเบ็ด
Your drone has found a bomb.
เห็นตีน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 
นี่ คือ มีลูกมีลิเซียน
Be advised your drone has located a bomb.
เบดิสลิชันลิชันตัวสไลด์
ลิเซียนตัวสุดท้าย
To go.
พิมพ์บอกแล้วใครได้พิมพ์บอกแล้วลิชันอะ
5 seconds to insertion.
แล้วตอนนี้
Patient.
ลิชันเถอะ
Proceed to bomb's location and defuse it.
ลิเซียน ลิเซียนลิเซียนมันไทยไปวะ
เฮ้ย
หนึ่งนัดแล้วโหลด กันไว้ โอ้โหขึ้นสโคปโคตรช้า
เออคือสโคปจ้าคือนั่นน่ะ
โคตรจ้าไอ้แม่ เต็มเป็นเอคอกไง
The defuser is no longer in your possession.
เพื่อนมึงจะดรอปทำเหี้ยอะไรวะ
The defuser is now secured.
มันจะเป็นตัวโลมปะวะ
ไม่รู้อะ
นี่ปะ
เออตรงกู
เฮ้ยนี่
ว่าตรงกูมี
ตรงนี้สโมก
ตรงกูมีตรงกูมี
ระวังระวังสโมก ระวังระวังระวัง
ซ้ายขวา
ไอ้ขี้อีลาเยอะใช่ไหม ลาปะนะไม่ใช่
ปิดกล้องแม่งไอ้เหี้ย
มีสีวางเหรอ
ไอ้ ว่างว่างว่างระวัง
ตรงนี้ ดาวดาวดาว
ทุบไม่ได้
ยิงไปดิ ยิงไม่ทัน
You have dropped the defuser. Op 4 last operator standing. The defuser has been secured.
น่าจะอยู่นะไอ้เจ็ด นะควงระเบิดไปน่ะ
โอ้ย
Defuser is online and active.
นิ่งไว้นิ่งไว้
เจ็ดเก
Op 4 eliminated.
เออถ้าเราอันแรกงี้ถ้าเราเล่นชนะครบสี่ตานี่คือชนะเลยเหรอ
ชนะเลย
เออ
บอกแล้วพลังแห่ง
สี่ตาเลยเหรอ
วัน สี่ตาก็เหมือนในแรงแล้ว
เฮียโคตรนัก
ไม่เยอะนะสนุกดีกว่า
แล้วไม่ได้ให้ได้เป็นพกขาดได้เลยกับบุ๊กแล้วมาเดียวเนี่ยไอ้เหี้ยแม่ง
บุกสามรอบ
มันบุ๊กมันจะเป็นสามรอบ
โอ้โห
กับนี่ ถ้าเป็นตัวจอดีกว่านะฮะ คือไม่
สวย งั้นกูเป็นไอคิวเหมือนเดิมเนาะ
ไอคิวเหมือนเดิมเลย ว่ามันน่าจะย้ายอะ ถ้ามันยังทายฮาร์ดอยู่กูก็ไม่รู้จะพูดไงเลยเฮีย
เคมอสามตัว กัน
เออกันไว้อะ
เออโอ้ยเฮียก
We need to locate a bomb.
โดดมาเด็
ูลืมเอาแฟลชมาไอสัตว์ กูถนัดแฟลชมากกว่าไอ้เฮีย
ออมแล้วออมแล้ววิชาร์ละกันแล้วเนี่ยน่ะ มันเป็นชิงชาร์จเปล่า
ห้องครัวแบบนี้ น่าจะ
สโมกสโมก
ไม่แน่ใจมันจะทายฮาร์ดก็ว่า จะสอง
นี่เสียงลูกน้อง เออห้องประชุมหมด ข้างข้าง เอาเนี่ยห้องกับข้าว
Your drone has found a bomb.
เบสเมนต์
กลัวละไอ้เฮียทายฮาร์ด
เบสเหรอ่ะ
เอาว่าแล้วไอ้เฮียที่มีบักกี้จันน่ะที่มันจะอยู่
นี่เนอะสิเนอะ
Insertion in 10 seconds.
ถ้ามันอยู่ไส้นั่นมันกันยาก กันยากกว่าเบสเมนต์ทำไม
5 seconds to go.
อันเดี๋ยวหาลงห้องแก้แข็งครับอัน
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
มีมิลามีมิลามีมิลา
You have dropped the defuser. The defuser has been recovered.
มีลูกมีลูกมีลูก ตัวไทยน่าจะสโมกเหมือนเดิม หรือเปล่า
เบสเมนต์
กูเคยเล่นบัคแล้วยิงอันเนี้ยลูกไอ้ปืนไอ้
ได้หน่อย
DMR
หน่อย
เออโอเคเป็น เคาะแม่งให้หมดเลยไอ้สัส นี่กูจะเข้าอีกทางอ๋อนี่กูมี
เฮ้ยซินใครยิงบ้านตรงบนเนี่ย
ฮ่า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 
สะดุ้งมดฟอง
บันไดมีเมเตอร์ กูเสียว่าบันไดมี
ก็ได้เคลียร์นะ
ไป
ก็
ทาง
มิลา
ล็อก
หลังบันไดลิชัน
ไออันหาไปเอ็มตาอาจจะไปเอ็มตา โอ้เฮีย ก็
อุ๊ยซิน สำคัญนะ
ครับกันครับ เจาไหมเจาไหม เฮ้ยมันไม่ได้ปิดว่ะใครมีบิดชิงแข้งก็
ไอ้กล้อง
มันเจาะนี่กัน
กำลังไปกำลังไป
กูจะลงไปห้องไอ้นี่ เฮ้ยระวังระวัง เฮ้ย ถ้าไม่แน่ใจว่ามีก็แต่หาหันไว้แป๊บ หาจอนี้อันหนึ่ง
กระโดนเนอะ เข้าคันเข้าคันเข้าคันหลังวงกบ
เจ๊กเกอร์
ก็มีรูปอะ
เออ โดนว่ะ
เชี่ยตรงกูนี่หว่า
เยอะมากเยอะมาก
ลุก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 ตายลุกตาย
ยังไงดียังไงดี
อ๋อกูเอาแฟลชมานี่หว่ากูไม่ได้เอา
ใครเล่นแทชเชอร์วะ
โอ้ยเฮียมี เจเกอร์ เจเกอร์ตรงตัดหาตาเลย เฮ้ยมันดาวเฮ้ย ระวังเจเกอร์ในห้องแจ็ค เจเกอร์
เอ๊ะ
Op 4 neutralized.
ยัดเก้ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กู drop โคตรสวยอ่ะ
เออดอปมายิงพรมปวด
<laughs> drop ไป นี่มึงหน้ากูหลังไอ้สัตว์เอาดิ
อ๋อเจเกอร์ตาย
อ้าว
เออมาสิ
ไม่ไป
อ่ะ เอา
no
what the fuck ฮารุตไอ้เหี้ย
เออขี้รู้ทำไม
เอาฮารุตได้ไงอ่ะ
อ่ะยันสองอ่ะห้องเด็กอ่ะห้องเด็กก็ห้องเด็กเอ้ย
ห้องนี้มึงเล่นบอลไหมกูเล่น
เฮ้ยมัน
เออกูเล่นบอลกูเอาเออ
จอยกลับได้ปะวะไม่ได้
เอ้า มันจอยกลับไม่ได้ไอ้เหี้ย
มันไม่ใช่แรง
เอ้า เออ
no
ไม่เอ้ยเอ้ยโอ้โหเกือบกด cancel ไล่สัตว์
เดี๋ยวได้ยัง
ได้อยู่ได้อยู่อยู่
บอกอันนัวฮะ
ไม่ทัน ก็ไม่ทัน
เฮ้ยแต่อย่างน้อยกูไม่โดนนี่เลยเว้ย
เฮ้ยไม่แน่ อี
เฮ้ยได้ได้ได้
ไอ้คือลืมไปไอ้สีมันแรงไอ้เหี้ย
เอออีขี้อีลา
เฮ้ยโอ้ไอเหี้ยปืนฮะมันได้แต่งอีล่าไอซัด เอากิฟสามเหลี่ยมมาตัว
อีเปีย
กิฟสามเหลี่ยมเก็บเสียงไอซัด
เฮ้ย work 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 สามเหลี่ยม work อยู่
สามเหลี่ยม work แต่ว่าฮะใส่เก็บเสียงมา ไม่ได้ใส่ scope มาตัว
เอาเลย วิ่ง จำเลย
Protect the bomb.
เนี่ยคลิปคอปืนฮะนี่กล้อง หยุด
โลดเกลี้ยง
ไอ้เหี้ยแม่งอยู่ดีๆรุดดานไอ้ซัดเกมเหี้ย
เขารู้เรากูเล่นบอล
กูโรมเบ็ดเมนนะ อ๋อ
10 seconds to insertion.
ฮะเปลี่ยนอันนี้ละฮะเปลี่ยนเป็น ไอ้ มัสเตอร์เบส
5 seconds and counting.
แหกกูนี่อ่ะ
Bomb locations are secure.
มันเกิด เบดเมน มันเกิดตัดเบดเมนอ่ะที่จุดก่อสร้าง ตะกี้
มันไม่เกิดด้านหน้าเลยมันเกิดด้านหลังหมดเลยเว้ย
ตรงไหนวะ
ประตูกูไอ้เหี้ย
เป็นตรงทางที่สินบอกกับเบสเมนต์
โอ้ทางนู้นอ่ะทางร้านขยะนะ
ตรงบันไดบันไดบันได นี่
เฮียริมไปวะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ สองตัว
กูค่อยยองไป ไม่สนกูเลย เหี้ยชิบหายแล้วกูสู้
มาวิกมาวิกเจาะแล้วมาวิกเจาะ
กูค่อยยองไป กูคือนักสู้พันข้าวเหนียว เชี่ย
Located by Op 4.
มาแล้ว
เตอร์
ยิงกัน
ลองมาลิก เชียเตอร์ สี
เหลือยิงเหลือยิง ลงไปเลย
One Op 4 remaining.
สวย เออมีหรือเปล่ามีหรือเปล่า
ได้ยินเสียงนะ
เสียงกูเปล่าไอ้เหี้ย ตรงนู้นตรงนู้น
เอ้
สวย
ยสวยเฮียทีมเงา
สวยอย่างเอาอ่ะ
ชิวอ่ะ
โอ้ยเหี้ย นิ่งเลยอ่ะนิ่ง
โอ้ย นิ่งอย่างเงี้ยเลยเหรอ ไอ้เคอยู่ที่สองว่ะ
ชิวอะครับ
กูเกือบตายไอ้ห่า
มือใหม่